ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
พิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู โอเค ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเองเนาะยาฮูก็คือมื้อนี้เนาะเฮาสิมาเอาชีวิตรอดใน mod ของคิมิสุโนะยายบานั่นเองเนาะนี่ทุกคนเบิ่งที่สุดของหวานโอ้โหทุกคนก็น่าจะฮู้เราเป็นสุดของไผ่สีเหลืองแบบนี้สุดของ ชื่ออย่างวะ ทุกคนมันจำไม่ได้ <laughs> มันจำไม่ได้อะผมสีเหลืองชื่ออะไรนะ อ๋อใช่ใช่ใช่เซนอิสึแล้วก็ งูที่คอนะคะก็คือของโอบาไนนั่นเองซึ่งหวานมีหน้ากากนี้อยู่นะ นี่ เนี่ยแต่หวานเลือกจะใช้งูนะคะเพราะว่างูมันทำให้หวานแบบว่ามองเห็นกลางคืนได้นั่นเองนี่ทุกคนโคตรเท่เลยแล้วก็เจ้าอีกานี่ก็ยังคงตามเราเหมือนเดิมซึ่งทุกคนหวานจะมาพูดถึงอนิเมะของเรื่องคิมิสุโนะเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะก็คือถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยจะต้องคิดถึงตัวละครหลักอย่าง อะไรอะยังพูดไม่จบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีหลอก จะพูดอะไรวะก็ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะคะตัวละครหลักของเรานั่นก็คือต้องเป็นทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าทุกคนแบบเราพูดแต่ตัวดีอ่ะต้องพูดถึงตัวร้ายบ้างนั่นก็คือคิบุสึจิมุซันนั่นเองนะคะนั่นก็คือต้นตอของเหล่าอสูรทั้งมวลนั่นเองซึ่งทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเขาอายุเท่าไหร่เขาอายุ1,000 กว่าปีเลยนะคะโหทุกคนถ้านับเป็นอายุคนจริงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าเขาเป็นอสูรเองซึ่งเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวควักดาบก่อนควักดาบก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆมาเกิดข้างหลังอะยังพูดไม่เสร็จเลยหูแล้วทำไมมันมาเร็วจังเนี่ย เฮ้ยจะบอกเหรอ นี่เน่ นี่เน่หูตายยากเลยขอกินก่อนทุกคน เดี๋ยวเลือดไม่หิว ก็คือคิบุสึจิมุซันนะคะตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอสูรมาตั้งแต่เกิดนะคือเขาแบบว่า ได้รับยาอ่ะหมายจะพูดแบบ พูดยังไงดีวะเป็นคนเล่าเรื่องไม่เก่งด้วยก็คือเขาเนี่ยเป็นโรคร้ายนะคะแล้วก็แบบรักษาไม่หายสักทีแล้วก็มีคนหมอเนี่ยเอายามาให้เขาซึ่งเป็นยาที่แบบมันเป็นยาที่แบบไม่ได้ช่วยรักษาทุกคนแล้วแบบเขาได้ยานั้นไปใช่ปะเสียงอะไรวะซึ่งเขาได้ยานั้นไปนะคะก็ทำให้เขากลายเป็นอสูรนั่นเองแล้วก็แบบทำให้เขาแบบยังไงอะเป็นสัตว์ประหลาดไปเลยนะคะแล้วเขาก็แบบพลังของเขาเนี่ยคือแบบส่งต่อเลือดให้คนนั้นคนนี้ทำให้คนนั้นคนนี้กลายเป็นอสูรนะคะซึ่งจุดประสงค์ของเขาเนี่ยไม่ใช่แบบสร้างมาเล่นๆแบบว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเบิร์ดเอ้ยตกใจเบิร์ด เฮ้ยเฮ้ยแล้วมาโอ้โหแล้วมาเยอะด้วยแล้วยังพูดไม่เสร็จเลยนี่แน่นี่แน่ตายหนึ่งแตกหนึ่งทุกคนแตกหนึ่งเฮ้ย2 3 4 5 6 7 8 9 10 1เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตายยากจังอะ โอเคแตก3โอ้ โห โหรู้สึกใจเสียวแวบเลยงั้นเราค่อยเล่าไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยแล้วกันนะคะทุกคนซึ่งอสูรมันจะค่อยๆเกิดมาเรื่อยๆซึ่งหวานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันทำไมชอบไปเกิดแบบตรงที่หวานอยู่ด้วยนี่บ้านใครวะเนี่ยเฮ้ยสวัสดีขออยู่ด้วยนะ แล้วขอเตียงนายได้ป่ะ แล้วขอเตียงนายได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยหวานนอนได้ เอาทุกคนมันไม่หลับอ่ะเฮ้ยนายจะไปไหนเราอยู่ด้วยแล้วแสงอะไรวะเนี่ยใครมาปลุกเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันศพนี่เอ้ยทำไมอ้าวเอ้ยลาวามาจากไหนเนี่ยเอา เฮ้ยเฮ้ยซึ่งตัวหวานจะไม่ไหม้เอาเรา ทิ้งดาบไปทำแปะอะไรไหมเนี่ยตัวหวานจะไม่ไหม้นะคะเพราะว่าหวานมีแบบว่า แบบมีพลังอะนะทุกคนแบบมีชุดแล้วก็แบบมีดาบอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เราแบบว่าโหดมากๆเลยนั่นเองแล้วก็อะไรตีวันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ศพอีกแล้วทุกคน โหน่ากลัว คือจะพูดอะไรต่อวะ อะไรวะเอ้ยแต่ก่อนเธอจะลาขอยิงสักทีได้ไหม เฮ้ยแล้วใครมันบินต่อหน้าวะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนายเป็นอะไร เอ้า ทำไมเอากลายเป็นศพซะแล้ว อ้าวไม่นะเอ้าทุกคนอะไรวะน่ะซูเปอร์แมนเหรอซูเปอร์แมนในเวอร์ชันแบบคิมิสุโนะเยบะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้บินจิ้วไปนู่นแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอ้าว อะไรวะเนี่ยเขาบินได้เหรอ อุ้ยเอาบินผ่านหัวไปด้วยเอาไปไหนแล้วเนี่ย เอา หายไปแล้ว เอ้ยนี่ไงนายเป็นอะไรหรือเปล่าอ้าวไม่ อ้าวเขาก็เป็นคนนี่นะ นายบินได้เหรอเฮ้ยนายทำไมนายเจ๋งจังเลยอ่ะ โอ้สุดยอดนี่อ้าวทุกคนมีบินมาอีกแล้วสวัสดีนายสวัสดี เนี่ยนั่นเพื่อนนายหรือเปล่าเขาก็บินได้เหมือนกันเลย อ้าว อ้าว เอาทำไมเป็นศพทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวทำไมมันกินได้เนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่อสูรนะจะมาโกงมากินอะไรเล่าหวานนึกว่ามันจะวางซะอีกแล้วเสียงอะไรบ้างวะเนี่ย อะไรระเบิดอ่ะไม่มีอะไรแล้วมั้งอ้าวแล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนวะ ก็นะคะทุกคนคือเราเล่นแต่ละครั้งมาเราเจอแต่พวกเสาหลักใช่ปะแล้วแบบคลิปนี้เราพูดถึงมูซันใช่ไหมแบบว่ามันน่าจะดีมากเลยถ้าเราเจอมูซันนะคะแต่เราจะไม่ไปยุ่งกับแบบไมเคิลแจ็คสันคนนั้นแน่นอนเราจะแบบปล่อยเขาไปแล้วแบบ เราปล่อยเขาไปหรือเขาปล่อยเราก็ไม่รู้นะคะเขาจะปล่อยเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งเราต้องหนีนะคะเราต้องเจอเขาแล้วก็แบบแอบๆด้อมๆมองๆไม่ต้องไปใกล้เขามาก แต่ว่าอันเฮ้ย เฮ้ยมันมูซันนี่ เฮ้ยคนเขากำลังกินเลือดเลือดใช่ไหมไม่ใช่เลือดหรอกเขาน่าจะกินน้ำมะเขือเทศแหละเพราะเห็นไหมทุกคนเขาผิวขาวมากเลย เขากินน้ำมะเขือเทศแน่ๆทุกคนเขากินคนเฮ้ยแล้วลายต่อไปต้องเป็นหวานแน่เลยเอาติดต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนลายต่อไปต้องเป็นหวานแน่เลยไม่ไม่ไม่เราจะหนีก่อน เราจะแอบเขานะคะเรา จะท่องคาถาทุกคนเรามาท่องคาถาด้วยกันดีกว่าพุทธังบังตา สังฆังบังตาจงไม่เห็นข้า โอ้ไม่เห็นก็แย่ทุกคน <laughs> เขาโดดบนหัวเราหนีสิวะ เฮ้ยใส่เกียร์หมูใส่เกียร์หมาเลยละกัน ดีนะชุดนี้มันทำให้เราวิ่งเร็วย่า ไม่ ฉันจะไม่ยอมเป็นน้ำมะเขือเทศให้นายหรอกนะ ฉันยังไม่ยอมเป็นที่คั้นน้ำมะเขือเทศให้นายแน่ๆ ปล่อยฉันไปเถอะให้ฉันมีชีวิตที่ สดใสไปดีกว่า ทุกคนหนีไม่หรอไมเคิลแจ็คสันนะ ทุกคนไมเคิลแจ็คสันไปไล่วิ่งวิ่งไล่เราไล่วิ่งคืออะไรวะ เฮ้ยเอ้ยไม่เอาให้อุด้งเหรอเฮ้ยนายให้เรากินอุด้งเหรอเอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทุกคนเขาเอาอุด้งมาให้เราอะควันตุยๆเลยดูดิ เฮ้ยทุกคนเรามากินอุด้งกันดีกว่าแต่ว่าเรากินไม่ได้ เรากินไม่ได้นะอุ้ย เฮ้ยนายหนวดนายสุดเจ๋งเลย โหนายหนวดนายเจ๋งมากเลยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยหนวดนายมันฟันดาบได้ด้วยเหรอ โหนายหนวดนายเจ๋งมากเลยมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเราขึ้นไม่ได้วะเฮ้ยนายเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเราจะอบคุกกี้ให้นายกินแทนพวกคนนั่นเองแล้วเรามาเป็นเพื่อนกันเฮ้ยอะไรอีอะอี อุ้ยอ้าว เอาไหนเราไม่เป็นเพื่อนกันนะเอาแล้วทำไมมาเกิดตรงนี้เนี่ย เอาทุกคนหวานของตก เอาหรือว่าหวานค้างหรือว่าหวานบัก เอาทุกคนช่วยด้วยทำไมหวานมาเกิดตรงนี้ว้า อะไรคือ swim in lava เอาแล้วทำไมมาเกิดตรงนี้อ่ะหวานจำได้หวาน spawn point ไว้หน้าบ้านนะ แล้วหวานจะออกไปไงเดี๋ยวก็ต้อง อีกสักพักก็ตายแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่ ไม่หนีดีกว่าอุ้ยทุกคนไปหาน้ำไปหาน้ำน้ำน้ำแล้วมาตกเลยตอนนี้วะเนี่ยไม่น้ำเราจะไม่ยอมตายไม่น้ำน้ำสักนิดก็ยังดีลงไปสิลงไป เย็นตูดเสียงอะไรวะเฮ้ยทุกคนน้องเขาอยู่ตรงนั้นหนีหนีหนี หนี ไม่นะอ้าวแล้วทำอ้าว What the fuck เรื่องมันมาเกิดตรงนี้นะเนี่ย ทุกคนเราจะออกไงมูซัน <laughs> ไม่ปล่อยฉันไป เอาไงดีวะเนี่ย ออกจากเตียง ฮึบฮึบฮันแน่ออกบ่ได้ด้วย ไม่ ทุกคนเราฆ่าเขาไม่ได้ด้วย เฮ้ยเอาไงดีอะ แต่เขาบอกว่ามูซันแพ้แสงอาทิตย์แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ยไอ้แพ้แสงอาทิตย์เนี่ย โอ้ทุกคนดูเขาทำอย่างนี้เขาต้องแบบวางลาวาแน่ๆเลยโห อะไรวันเนี้ยแล้วยาอะไรน่ะ เฮ้ยยานะ โอ้โหอะไรจะให้เรากินคนเหรอไม่เอาไม่เอา โอ้โหโอ้โอ้โหตืดอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอา เนี่ยโอ้โหมีปักป้ายด้วยโอ้มูซันเวอร์ชันปักป้ายว่ะ งำงำงำเตี้ยอะไรเล่า ทุกคนมันทำเหมือนเราเป็นสัตว์เลี้ยงเลยคือเขาบอกว่าแบบมูซันมันต้องมีความ เขาบอกว่ามูซันต้องมีความกลัวแบบนักล่าอสูรอยู่บ้างไม่ใช่หรอเพราะว่าแบบตอนเขาเป็นอสูรเขาเกือบโดนฆ่าไง เนี่ยดูทุกคนดูดิเขาแบบมาโกงตูดให้เราดูดิเฮ้ยหรือว่าหวันต้องใช้คาถาเหมือนเดิมทุกคนหันหน้าเข้าฝาถ้าเราไม่เห็นเขาก็แปลว่าเขาไม่เห็นเราพุทธังบังตาสังฆังบังตาเจ้าจงไม่เห็นข้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกคนแปลว่าเขาไปแล้ว ทุกคนมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเขาไปแล้วแน่ๆ เขาไปแล้ว มากินคนต่อหน้าต่อตาโอ้ยปล่อยฉันไปเถอะโอ้โหแล้วมีเอาให้ด้วยโอ้เกรงใจอ่ะเอาไปกินเองเถอะ <laughs> เอาไปกินเองเถอะเราเกรงใจอ่ะถ้าเจออสูรตัวอื่นแบบพวก12จันทงจันทาก็ยังดีเอ้ยเช้าแล้วตายไปสิมูซันตายไปสิตายไปสิตายไปสิฮ่าฮ่า ทุกคนทำไมไม่ตอกตอกแตกแตกเลยอ่ะมูซันมันแพ้แสงแดดไม่ใช่เหรอ <laughs> โดนข้ามไปเอาไป เอาไป เอาไป ฉันทาครีมกันแดด ทุกคนมันเพิ่งรู้ว่ารสนิยมของอสูรช่วงนี้มันคือทาครีมกันแดดป้องกันแสงแดดนี่ คันมันก็ไม่ต้องมีแล้วนักล่าอสูรเนี่ยไปเลยไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องมีแล้ว ในเมื่ออสูรมันใช้ครีมกันแดดก็ไม่ต้องมีแล้วนักล่าอสูรเนี่ยตายไปเลย ผีขี้ เย้เราไม่ได้เกิดที่เดิมว่ะแล้วมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยทุกคนอะ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับเฮ้ยโกรธแค้นมูซันอ๋อหุบเขาที่มันมีอสูรเยอะที่สุดไง แบบบนหุบเขามันจะมีอสูรเยอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนเช้านะคะงั้นอสูรก็เลยไม่ค่อยมี ไม่มีเลยนั่นแหละเพราะว่ามันแบบเช้าแล้วแบบอสูรมันโดนแดดไม่ได้ไงถึงมันจะทาครีมกันแดดก็เถอะแต่มันคงไม่มีตังค์ซื้อเหมือนมูซันมาทุกคนในเมื่อเราไม่เจอมันแล้วนะคะมาทุกคนงั้นเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมเฮ้ยนั่นมันเซนอิสึนี่สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็คุณมูซันที่แบบคุณมูซันด้วยนะคะถึงเขาจะฆ่าเราก็ตามก็นั่นแหละค่ะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายยูฮู